สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ จากครั้งก่อนที่เราเคยนำเสนอกันไปแล้วเกี่ยวกับการล้วงความลับทางโทรศัพท์มือถือด้วยสปายแวร์ แต่ความลับยังมีอยู่อีกหลายที่ใช่ไหมคะ อย่างเช่นภาพลับที่เก็บอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ในกล้องดิจิตอลหรือในคอมพิวเตอร์ แล้วเราจะป้องกันกันอย่างไรไม่ให้มีภาพลับคลิปหลุด ที่เราต้องระวังกันก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ มีโปรแกรมที่ใช้ในการกู้ไฟล์ให้เราดาวน์โหลดได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ออกแบบมาในกรณีที่เราพลาดไปลบไฟล์สำคัญสำคัญให้เราโหลดมาใช้กันอยู่เต็มไปหมดทางอินเทอร์เน็ต แต่ก็มีคนหัวใสนำมาใช้ไปในทางที่ผิด ทำให้มีภาพลับคลิปหลุดกันอยู่เป็นประจำค่ะ คิดว่าลบไปแล้วแต่ทำไมก็ยังหลุดออกมาได้ อันที่จริงแล้วโดยทั่วไปการลบภาพหรือว่าลบข้อมูลจะเป็นเพียงการลบตัวอ้างอิงถึงพื้นที่ที่เก็บข้อมูลนั้นนะคะ แต่ว่าตัวข้อมูลก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้ถูกลบไปจริงๆ ดังนั้นวิธีการที่จะให้ไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้อีกก็คือต้องจัดการกับพื้นที่ตรงนั้นให้ถูกทับไปหรือว่าลบไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรานำโทรศัพท์มือถือไปซ่อม แนะนำว่าให้ถอด Memory Card ออกมาส่วนข้อมูลที่บันทึกอยู่ในตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือก็ควรที่จะ Hard Reset ซึ่งมือถือแต่ละรุ่นก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แนะนำให้อ่านวิธีจากคู่มือนะคะ และถ้าหากว่าจะส่งกล้องดิจิตอลไปซ่อมก็อย่าลืมถอด Memory Card ออกมาก่อนเช่นกันค่ะ เพราะที่ร้านเขามีการ์ดสำรองกันอยู่แล้ว หรือถ้าหากว่าเราอยากจะลบภาพหรือว่าไฟล์กันแบบถาวรเรียกได้ว่ากู้คืนกลับมาไม่ได้นะคะ เราจะต้องใช้โปรแกรมช่วยในการลบถาวรอย่างเช่น โปรแกรมที่ชื่อว่า File Shredder ค่ะ ซึ่งก็หาดาวน์โหลดกันได้ที่เว็บไซต์ file shredder dot org เท่านี้ก็สบายใจ อีกวิธีหนึ่งป้องกันกันได้ง่ายๆ ก็คือไม่นำรูปหรือว่าคลิปที่ไม่เหมาะสมของตัวเองไปโพสต์ไว้ในเว็บสาธารณะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็สามารถ Copy กันได้ง่ายๆ แถมยังมีโปรแกรมสำหรับจับภาพที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เก็บทุกรายละเอียดทั้งแบบภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ถ่าย ก็คือไม่ถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมของตนเองนะคะ เพียงเท่านี้รับรองค่ะว่าชัวร์สุดไม่มีหลุดไปแน่นอนปิดท้ายกันในช่วงนี้นะคะ ก็มี forward mail มากมายเกี่ยวกับกัมมันตรังสี หรือว่าเรื่องแผ่นดินไหวส่งกันมากมายค่ะ แต่ว่านอกจากจะต้องระวังว่าอาจจะได้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนแล้วนะคะ ต้องระวังในการส่งต่อหรือเปิดอ่านด้วย เพราะอาจจะนำมาสู่ไวรัสหรือมัลแวร์ที่สามารถทำอันตรายเครื่องของเรา หรือมาขโมยข้อมูลสำคัญสำคัญของเราได้อีกด้วยค่ะ ติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส นะคะ หรือว่าเข้าผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าว ดอท คอม ก็ได้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome Browser จาก Google